แต่งรถหล่อๆนะครับพร้อมส่วนลด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับบี้เดอะแบงค์นะครับผมวันนี้แบงค์จะพามาดูนะครับเจ้าตัว Everest สิบนะครับตัวนี้จะบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ราคาดีที่สุดในท้องตลาดนะตอนนี้ก็ว่าได้นะครับผมอันคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Everest สิบนะครับผมราคาเต็มนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่แบงค์ไม่ได้ขายนะครับผมคันนี้แบงค์ขายปิดจบไปที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพร้อมฟรีชุดแต่งทั้งคันนะครับผมแบงค์จะบอกว่าอันนี้นะครับลูกค้า อยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับแบงค์ก็จัดให้ฟรีทั้งคันไปเลยนะบอกว่าไม่ได้บวกเพิ่มเติมนะครับคันนี้ก็คือได้แบบแบบนี้เลยนะครับราคาดีที่สุดในท้องตลาดคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผมยังมีระบบ Ford Pass นะครับแอปพลิเคชันนะครับ Ford Pass นะครับสามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับ ดูตำแหน่งของตัวรถได้นะครับเช็คอายุการใช้งานของตัวรถได้นะครับเช็คอายุน้ำมันการใช้งานของน้ำมันเครื่อง สั่งล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับผมไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับอย่างที่แบงค์พูดนะครับตัวนี้นะครับก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าเช่นกันนะครับผม แบงค์จะพามาดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับก็คือหนึ่งเริ่มจากด้านหน้านะครับอักษรอะคริลิกนะครับตัวนี้คำว่า Ranger นะครับตัวนี้แบงค์ก็จะใส่เพิ่มไปให้ลูกค้าด้วยลูกค้าอยากได้นะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าลูกค้าอยากแต่งคล้ายๆตัว Everest Sport นะครับแต่ในราคาที่ล้านสองนะครับผมกระจังหน้ากระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็น FORD นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟสามจุดเช่นเคยนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นไฟสีส้มหรือไฟสีขาวนะครับผมที่เด่นๆเลยนะครับผมนี่ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับจัดชุดแต่งนะครับสเกิร์ตหน้าของค่ายวิกเตอร์นะครับตัวรถนะครับเป็นสีดำล้วนนะครับลูกค้าก็เลยอยากได้เป็นโทนเดียวกันหมดเลยก็จะเอาเป็นชุดแต่งนะครับเป็นสีดำเงาครับผมเป็นยังไงครับแต่งเข้ามาคุมโทนสีดำแบบนี้สวยครับผม ดำดำคือแบบดำดูดุแน่นอนแบบนี้ ด้านข้างนะครับผมด้านข้างซุ้มล้อก็เป็นของค่ายวิกเตอร์เลยครับผมคันนี้ก็จะแต่งเป็นวิกเตอร์รอบคันนะครับก็จะมีเป็นอันนี้ลูกค้าแบบเอาแบบซุ้มล้อแบบเล็กนะครับตัวนี้จะเป็นสองนิ้วประมาณสองนิ้วแล้วก็ ไม่เอาแบบเรียบตัวนี้ก็จะมีแบบหยักด้วยนะครับผมเป็นหยักห้าจุดนะครับ ล้อแม็กนะครับผมถ้าล้อแม็กเดิมของเจ้าตัวเทนนะครับต้องบอกก่อนว่าจะเป็นล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วแต่คันนี้ลูกค้าอย่างที่บอกครับลูกค้าเกินว่าตัวจริงลูกค้าอยากได้ตัว Everest Sport ก็เลยจัดล้อ Everest Sport ให้แล้วก็เปลี่ยนยางเป็นยางแบบยางมัดหน่อยก็คือเป็นยางของค่ายดีสันติตัวนี้ก็จะเป็นของ เอ ที วิ่งได้ทั้ง ทางออฟโรดและก็ทางเรียบทั่วไปเลยใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็สวยด้วยลายนะครับ ด้านข้างนะครับผมก็ตัวนี้ก็ใส่ครอบมือกันรอยมือจับให้ลูกค้าไปนะครับผมตัวนี้ก็ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ นี่จะบอกว่าภายในครับก็สวยไม่แพ้ภายนอกเลยบอกว่าราคารถนะครับแค่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับได้เบาะหนังคุมโทนทั้งคันดำนะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมแล้วก็หน้าจอเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับผม นี่จอกลาง Sync โฟร์ เอ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะครับผม แล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ถึง สี่ โหมดเช่นกันนะครับผม อันนี้ ราคาดีที่สุดในท้องตลาดแล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ให้ด้วยตัวนี้ เดี๋ยวเรามามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับอ่าแต่ด้านหลังต้องบอกก่อนว่าตัวไฟท้ายนี่ลูกค้า add on เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวไฟท้ายต้องเป็นถ้าเป็นตัวเทนจริงๆ จะไม่มีตรงนี้ด้านนี้ไฟที่เป็น signature ของตัว ตัวอ่าเขาเรียกฟอร์ดของเรา ถ้าเป็นไฟท้ายตัวท็อปจะมีเป็นไฟเต็มดวงขีดๆแบบนี้ อันนี้ลูกค้าก็ add on สั่งเพิ่มเข้ามาติดตั้ง แบงก์ก็สั่งของศูนย์นะครับ แล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลย ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นชุดกันชนอ่ะสเกิร์ตท้ายของค่ายวิกเตอร์เช่นกัน ตัวนี้ท่อก็จะเป็นท่อหลอกนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้งานจริง ก็เน้นเป็นสีดำล้วนลูกค้า อยากได้คุมโทน แล้วก็ตัวท่อนี้จะมี สอง แบบ สามารถเลือกได้จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ หรือจะเป็นแบบอ่าเลขแปดครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในตรงท้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เราก็แถมอ่าพรมแบงค์ลืมบอกพรมเลยพรมก็แถมให้ลูกค้าไปนะครับ ผมสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นสีน้ำตาลได้เทาได้แดง หรือว่าดำได้แดงอย่างนี้ ก็สามารถบอกแบงค์ได้เลย ก็ตาข่ายกันสัมภาระก็แถมให้ด้วยนะครับถาท้ายครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับจอกเจ้าตัว Everest สิบ หรือจะเป็น Everest Sport หรือว่าจะเป็น Ranger รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถโทรมาสอบถามโปรโมชั่นกับแบงค์นะครับ แบงค์มีให้เลือกหลากหลายโปรโมชั่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ราคาส่วนลดตัวรถ หรือว่าจะเป็นของแถมนะครับผมแบงค์ขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยู่ ละแวกกรุงเทพปริมณฑลนะครับ สามารถโทรเข้ามาให้แบงค์เอารถ test drive ไปให้ท่านลอง test ได้ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ